กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ตำเส้นยอ ตำเส้นยอใส่แซลมอนพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ย แซลมอนไม่ได้กินเหมือนพ่อแม่พี่น้องก็ผัดหมี่ โอ้ ตำข้นๆเดือดๆเลยพ่อแม่พี่น้อง แซลมอนนี่ตำแบบให้โดนน้ำปลาห้านี่ถือว่าลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง ลุยกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันนะครับ อืม อืม เข้มข้นจัดจ้าน ผัดหมี่หอมๆ อืม ผัดแห้งลำ โอ้คนแต่คนว่าพ่อแม่พี่น้อง ตามมานี่ อืม เสน่ห์ของผัดหมี่พ่อแม่พี่น้อง กลิ่นนี่กลิ่นหอม แล้วก็หอมกระเทียมเจียว เอ่อ แล้วก็เค็มๆหวานๆพ่อแม่พี่น้อง อืม หมูยอเส้นครับ อืม อืม สุดยอดจ้า อู้ ตำคน <laughs> ป้อแม่พี่น้อง ใครอยากกินข้าวป้อแม่พี่น้อง ใครอยากกินข้าวกินกำใหญ่ไปหน่อย อู้ติดคอ โอ้ผัดแบบแห้ง อืม หวานหวานมันมันๆแซลมอน เผ็ดส้มเค็มน้ำตำอุ้ย อืม วันนี้มาแรงน้อยเน้อครับผม อุ้ย ลากยาวมาหลายวันพ่อแม่พี่น้อง การงานมันว่ามันเสียไปหมด <laughs> วันนี้ปิกมาจากโรงพยาบาลเนาะ นอกเลยต้อม ตกบ่แรงมานกก็นานาชนิด น้ำข้นขนาดป้อแม่พี่น้อง เอ้ยเอาละป้อแม่พี่น้อง <laughs> มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือละอ่อนก็พอตำหนักเนาะ ถามว่าหน้าต้อมลุงต้อมเนาะ ก็คือลุงต้อมเวลา จะบอกละอ่อนก็เน้อเนาะ เวลาลุงต้อมพอวิวบรรยากาศนั่งกินไปพอวิวบรรยากาศไป มันยากคือกินกับข้าวล้ำเนาะป้อแม่พี่น้อง ครับกินข้าวไปดูวิวธรรมชาติไปแล้วอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนต้อมถ่ายตีทำงานเนาะป้อแม่พี่น้อง ตีตีกรุงเทพเนาะแล้วที่นี่เอ่อ แล้วที่นี่ก็เลิกจากงานปิ๊กมาห้อง ก็นั่งอยู่ห้องสี่เหลี่ยม ก็นั่งอยู่ที่ห้องสี่เหลี่ยมเนาะป้อแม่พี่น้อง ห้องสี่เหลี่ยม ด้านหน้าก็เป็นผนังกำแพงด้านหลังก็เป็นผนังกำแพงซ้ายขวาเป็นกำแพงหมด คือเวลากินน่ะตอนนั้นต้อมก็จะกินข้าวแล้วก็ กินกินอย่างเดียวเนาะป้อแม่พี่น้องปีกมาบ้านมากินข้าวบ่ได้หันวิวธรรมชาติบ่ได้หันต้นไม้ บ่ได้ ก่อยยินเสียงนกเสียงกาเยี่ยป้อแม่พี่น้อง อันนี้ปีกมา อยู่ทางเหนือบ้านเฮานี่ก็ โอ้โห เสียงนกเสียงกาวิวธรรมชาติก็เลยพอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ หวังว่าหลานๆจะเข้าใจเด้อเนาะโอ้หน้าต้อมลุงต้อมนี่ก็ เอ่อบ่ได้หันดีมาเหมือนนะเนาะเพิ่งย้ายมาอยู่เอ่อปิ๊กมาอยู่เหนือเนี่ย ได้ปีน้อยๆบ่ได้เนาะก็เลย โอ้ ดื่มด่ำกับธรรมชาติกินไปพอวิวธรรมชาติไปยิ่งไปกินตีอ่างนะ อู้วิวงามขนาดเนาะตึงว่า บ่อยากจะจ้องอาหารเนาะอยากจะกินไปแล้วก็พอวิวธรรมชาติพออย่างไปตึงว่า งามพ่อแม่พี่น้องแล้วก็กินกับข้าวลำด้วยนะเนาะ อู้สุดยอดเนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ตำซึ่งว่าน้ำปลาห้าข้นๆแซลมอนก็หวานมันพ่อแม่พี่น้องอู้ยถึงว่าเส้นหมูยอก็เหมาะเนาะผัดหมี่วันนี้อู้ยจะติดคอสองรอบแล้วพ่อแม่พี่น้องใครอยากกินข้าวแล้วโดยที่ว่าติดนิสัยกินกำใหญ่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะติดคอสองรอบแล้วกินคำใหญ่ผัดแบบแห้งๆน้ำมันแทบจะ บ่มีติดมาเลยเนาะ มีติดมาน้อยๆพ่อแม่พี่น้องผัดแห้งขนาด ตีสำคัญหอมกระเทียมเจียวพ่อแม่พี่น้อง หอมกระเทียมเจียวหอมเอ่อผัด แล้วก็ มีรสชาติ หวานๆเค็มๆน้อยๆคือหอมแบบ รสชาติพอดีอะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เหมาะพ่อแม่พี่น้อง ลองกินกับตำส้มหรือว่าตำหยังพอเน้อเนาะผัดหมี่นะ เข้ากันขนาดเนาะ วันนี้ก็มากับวิวบรรยากาศที่อย่างเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ เอ่อข้างบ้าน ต้นมงต้นไม้ก็ ฝนตกปกติที่อื่นอาจจะตกหนักเนาะบ้านต้อมตกปอแปะปอแปะแล้วก็หายไป มันก็พอได้ดินดินได้เปี้ยได้หยังอยู่พ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้ได้แตกยอดแตกหยัง บ่แลงมาก็พอ เอ่อบ่แลงมาแต้ๆก็พอได้เย็นอยู่นะ ตีต้อมกินนั่งเหงื่อแตกเหี่ยพุ่งอะมันประมาณอยู่ที่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วการแล้วงานแล้วก็มานั่งกินข้าว แล้วทีนี้จะรอฮื้อแลงฮื้ออากาศมันเย็นมันหยังก็ หิวข้าวพ่อแม่พี่น้องบ่ไหวก็เลยกินตอนนั้นน่ะ เหี่ยแตกเหี่ยพุ่งนี่ก็ตกบ่แลงเย็นๆนี่ก็ประมาณ ห้าหกโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องห้าหกโมง ก็พอได้เย็นได้หยังน้อยเนาะโอเคครับผมเนาะ เอ่อฝากหลานๆลูกๆเนาะรุ่นหลานรุ่นลูกเนาะ ลุงต้อมน้าต้อมเวลา กินข้าวพอ ซ้ายพอขวาพอวิวบรรยากาศพอนกเนาะเป็นบางครั้งนกกางเขนมาเกาะเอยนกหัวจุกมาเกาะเอยก็อยากจะพ้อว่าเอ่อไปกราบอะหยังมาอะหยังมาเนาะ เราก็กินไปเพลิดเพลินกับเอ่อกับบรรยากาศไปเนาะ หวังว่า ลูกๆหลานๆจะเข้าใจลุงต้อมน้าต้อมเน้อเนาะก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ก็โอเคครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อิ่มแท้อิ่มว่าเนาะ เหมาะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้แมงวันก็จะนักน้อยเนาะหน้ามะม่วงพ่อแม่พี่น้อง นักน้อยเนาะ ก็โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้อง ปะกันคลิปหน้าเนาะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ Tomza ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเน้อเนาะ ปะกันคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ